สวัสดีทุกท่านทาง sport2you นะครับ พบกับผมป๋ายานะครับ วันนี้เสาร์ที่ 24 กันยายน วันนี้ Nations League ก็ยังคงเดินหน้าเตะต่อเนื่องนะครับ เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งบ้าง ป๋าหยิบยกมา 2 คู่เลยนะ เริ่มกันที่สเปนกับสวิต สเปนเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมีอยู่ 8 แต้มนะครับ ตอนนี้หนีโปรตุเกสอยู่โปรตุเกสไล่มามี 7 คะแนน ส่วนสวิตเป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับ ก็แต่ว่านัดล่าสุดสวิตพลิกล็อกชนะโปรตุเกสได้ 1-0 นะ มี 3 แต้ม แต่ว่าในรายการนี้พวกเขาก็แพ้ถึง 3 จาก 4 เกมครับ ก็คือแพ้รัวๆเลยทีเดียว มองเจ้าบ้านสเปนของหลุยส์เอนริเก้แนวรุกก็จะมีอัลวาโร โมราตาจากแอตมาดริดนะครับ เล่นกับเฟราน ตอเรส แล้วก็ดานิโอโม กลางก็มีดีๆอย่างโกเก้โรดรีแผงหลังก็เปาตอเรสตัวนี้จะยืนเซนเตอร์กับเอริกกาเซีย แบ็กก็เป็นจอร์ดี้อัลบากับทางด้านดานี่คาบาฮาวแบ็กดีครับทั้งสองฝั่งเลยขาลุยทั้งคู่เลย ขณะที่สวิตเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาแพ้ซะเยอะนะครับ แล้วก็เกมนอกบ้านไม่ค่อยดี แนวรับวันนี้อาคารยี่จะยืนเซนเตอร์กับทางด้านฟาเบียงชา แนวรุกยังคงฝากไว้ที่เซดานชากิรีนะครับ บิลเอมโบโล กลางก็มีเดนิสซากาเรีย กานิชากาเลโมฟอยเลอร์ คู่นี้สเปนดูดีกว่าครับ เพราะว่าสวิตเนี่ยแพ้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกมเยือนหลังๆเนี่ยพวกเขาแพ้ถึง 5 จาก 6 เกมหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับ สเปนต้องการชัยชนะเพื่อหนีโปรตุเกส น่าจะเก็บชัยได้อยู่ที่ว่ายิงกี่ประตูมองไปที่ขุนศึกกระทิงดุครับวันนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะโปรตุเกสวันนี้จะไปเยือนสหรัฐเช็ก เช็กก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรครับ มี 4 แต้มอยู่ที่ 3 ตัวโปรตุเกสดูดีกว่าเยอะครับ โอ้โห เห็นแล้วน่าอิจฉาจริง โปรตุเกสของเฟรนโดตอเรสนี่เฟรนโดซานโตสนี่ มีผู้เล่นดีๆเยอะมาก แนวรุกมีพี่โด มีราฟาเอลเลอานะครับ จอมลีลาของมิลาน มีใครอ่ะดิโก้โชต้าจากลิเวอร์พูล กลางก็ใช้บูโน่แฟร์นัน วิลเลียมคาวันโย แล้วก็เบร์นาโดซินวา ตัวเก่าคุมเกม แผงหลังก็ดีครับลูเบนดิอาสจับคู่เซนเตอร์กับดานิโล แบ็คขวาเป็นเจากันโซโลแบ็คซ้ายเป็นนูโนเบนเนสจากปารีสแซงต์แชร์กแมง โอ้โห นี่ก็ขาลุยทั้งคู่เลย มองไปที่โปรตุเกสครับ คู่นี้ยังไงก็ดูดีกว่าเช็คแม้ว่าเช็คจะเล่นในบ้านดีก็ตามที แต่โปรตุเกสเหมือนถูกบังคับชนะต้องเล่นเต็มที่ และต้องแก้ตัวจากเกมที่ แพ้สวิตมาในเกมก่อนด้วย 0-1 นะครับ 2 ทีมย้ำอีกครั้งสเปนและโปรตุเกสนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ทักไลน์แอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับ sport2you ลุ้นฟุตบอลด้วยกัน 24 ชั่วโมง แล้วเจอกับป๋าในกลุ่มนะครับ